หาวแท้หาวว่า เป็นต้องหัวเนาะกดบ่ขึ้นจักโตบ่นะเออ บ้านเจ้าของสิกดได้วันละมาแรงฮะ ก็คือวันละมาแรงฮะ ก็ลองเบิ่งฮะ อ้าวคาดการณ์นี่เบิ่งเบิ่งเวลาจักชั่วโมง โอ้ใกล้แล้วตัวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ห้าสิบสี่นาทีแล้วอีกหกนาทีแอด ขอบคุณแปดล้านดวงตาเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนี่ละคันคือคันขึ้นไล่คอยขี่ข้านขี่ข้าน <laughs> ขนาดขนาดแต่นอนอ่านเป็นไหม ขอบคุณเจ็ดล้านดวงตาเอาหัวหัวแอดกับหัว หัวยังล่ะคุณแอด เอาบ๊ายบายเจ๊ใสบ๊ายบายขอบคุณแล้วเด้อใสเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเจ๊ใสมากๆเด้อ รอไปเรื่อยๆเจ๊ใสรอไปเรื่อยๆ ขอบคุณยายสายบ๊ายบายนะครับรักนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อนะครับ <coughs> ใกล้ใกล้แล้วใกล้เวลาจะได้ลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง <coughs> ถ้าแม่นย่ามหนาวตะกี้เนี่ย <coughs> มืดได้ปานนี่เนาะ <coughs> มันมืดเร็วไหม ตอนหัวล่มนั่นไหม เอาหัวยังอีกบัดเนี่ย สะกดบ่ขึ้นจักหยุดเด็ดติเอ้ยเงิดเถอะเนาะ <coughs> กดบ่ขึ้นจักหยุดพะนะ เอา บ่เป็นหยังบ่ซีเรียส